เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพา ตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ห้าสิบ ตอนจบ เวลาแห่งการเดินทางของข้าวจากชามสู่ปากต่างจากเวลาผลิตให้ก่อเกิดเมล็ดข้าวดังนั้นพักใหญ่ทั้งสองจึงละจากกิจโดยฝ่ายหนุ่มเป็นผู้ลำเลียงภาชนะทั้งหมดไปวางยังพื้นกระดานและยกถาดผลไม้มาเสิร์ฟแทนนุชนาถลอบมองพฤติกรรมฝ่ายหนุ่มโดยตลอดจนเขากลับนั่งประจำที่จึงเอ่ยคำเสียงใสสีหน้าปกติ สถานที่จัดงานคืนนี้เรียบร้อยดีไหมคะเรียบร้อยครับการรักษาความสงบล่ะคะคิดว่ารัดกุมที่สุดครับเพราะใช้กำลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารเรือกว่าร้อยครับหญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบมังคุดซึ่งแม่บ้านผ่าคว้านไว้เรียบร้อยไปชิมน้ำมนต์ออกปากอย่างเกรงใจ ขออนุญาตผมสูบบุหรี่ได้ไหมครับตามสบายค่ะ ฝ่ายหนุ่มควักบุหรี่ออกมาจุดสูบทั้งคู่ทอดเวลาให้ตกอยู่ในความสงบดังประสงค์ฟังเสียงคลื่นลมและกังหันขนาดใหญ่หมุนไปต้านลมมากกว่าการสนทนา จวบจนบุหรี่จากฝ่ายชายถูกดับหญิงสาวเอ่ยขึ้นลอยๆ เมื่อคืนคุณพ่อคงเมาน่าดูกว่าจะเลิกเกือบตีหนึ่ง ท่านไม่เมาครับคอแข็งกว่าผมซะอีกมิหนำซ้ำยังพูดธุระสำคัญได้อย่างมีหลักเกณฑ์และเหตุผลโดยเฉพาะเรื่องของผมท่านซักถามเล่นเอาเหงื่อแตกเลยอนุญาตให้ผมบอกเล่าให้คุณนุชฟังไหมครับ นุชนาถหน้าแดงปลั่งอ่ำอึงด้วยแจ้งแก่ใจดีว่าฝ่ายหนุ่มจะพูดถึงเรื่องอะไรเนื่องจากถ้อยคำบิดาทั้งหมดนั้นหล่อนก็พอได้ยินแม้จะชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างก็ตามแต่กระนั้นโดยใครจะได้ยินจากปากของฝ่ายหนุ่มนุชนาถจึงกล่าวด้วยซุ้มเสียงปกติ ลองเล่าให้ฟังสั้นๆก็ได้ค่ะนุชจะลองฟังดูน้ำมนต์ได้ยินดังนั้นก็หล่นคำชัดเจน ท่านถามผมว่ารักชอบคุณนุชหรือเปล่าผมก็เลยตอบว่ารักและรักมากด้วยจากนั้นท่านได้ถามว่าผมจะกล้าลาออกจากราชการมาทำธุรกิจของท่านไหมผมก็ตอบว่าพร้อมจะออกหากท่านให้โอกาสผมในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางฐานะในสายตาของสังคมเพราะอย่างน้อยที่สุดผมก็ลูกผู้ชายเหมือนท่านในที่สุดท่านก็ได้บอกให้ผมพยายามทำให้คุณนุชมีใจตรงกับผมเท่านั้นทุกอย่างเดี๋ยวท่านต้องดำเนินการให้ทั้งหมดครับ แล้วคุณน้ำมนต์สามารถบังคับใจนุชให้คล้อยตามคุณได้หรือยัง ฝ่ายหนุ่มกระล่อยกระหลิบบอก เรื่องนี้มันอยู่ที่ความเมตตาสงสารของคุณนุชครับเรื่องจิตใจไม่มีใครบังคับใครได้หรอกจริงไหมครับ ทำไมคุณพ่อถึงต้องให้คุณลาออกราชการไม่ทราบเพราะธุรกิจต่างๆท่านก็มีตัวแทนดำเนินงานอยู่ทุกแขนงนุชไม่ชอบท่านตีกรอบให้คุณอันนี้นุชพูดจากใจเลยนะคะหรือท่านคิดจะวางมือจากงานทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง ผมว่านะท่านคงอยากพักผ่อนในบั้นปลายชีวิตเพื่อชื่นชมดูเราดำเนินงานก็ได้ครับ คุณน้ำมนต์อย่าด่วนเหมาเอาเองเลยหล่อนตำหนินุชเองก็ยังไม่ได้พูดสักคำว่ารักชอบคุณนะ คราวนี้นาวิกโยธินหนุ่มหน้าจ่อยทันทีหญิงสาวรอบกระยิมใจและคนสงสารในใจจึงสู้กล่าวประโลมเป็นครั้งแรก คุณพ่อยังไม่หมดศัตรูนุชขอให้ทุกอย่างจบเสียก่อนก็พูดถึงดีกว่าค่ะหากบังเอิญทุกอย่างจบในคืนเลี้ยงรับขวัญท่านคืนนี้ผมมีสิทธิ์รับทราบคำตอบคุณนุชไหมครับ สาวสวยไม่ต่อคำจ้องหน้าหนุ่มเขม็งน้ำมนต์กล่าวเสียงเบาโหวง กรุณาอย่าได้คิดว่าผมบังคับโดยอ้อมนะครับแล้วคุณทราบได้ยังไงว่าทุกอย่างจะจบคืนนี้ ผู้การท่านส่งผมไปร่วมวางแผนกับตำรวจให้ร่วมจับกุมเสี่ยเล็กกับลูกน้องสองคนพร้อมท่านรองวงเวทคืนนี้ครับและหากท่านรองวงเวทกับเสี่ยเล็กไม่มาในงานล่ะ หล่อนซักเรามีแผนสองโดยฝ่ายตำรวจจะเข้าจับกุมท่านรองวงเวทส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งร่วมกับกำลังของผมจะบุกเข้าตัวเสี่ยเล็กเพราะหลักฐานมีพร้อมรวมทั้งหมายจับครับ ขอให้ทุกสิ่งที่คุณหมายมั่นไว้สำเร็จก่อนแล้วนุชจะบอกคุณนุชนาถกล่าวน้ำมนต์เบิกตาวาวใบหน้าคมเข้มซ่ออาการปิติปรีดาหญิงสาวเขินอายรีบผุดลุกจากเก้าอี้เดินออกจากที่พักไปตามคันดินนากุงโดยมีชายหนุ่มรีบก้าวตามไม่ห่างนัก ที่เรือนทรงไทยหลังกลางซึ่งเปิดหน้าต่างทั้งสองบานออกกว้างปรากฏชายไทยผมสั้นเกลียนยืนกอดอกมองสองสาวหนุ่มเดินคลอกันด้วยยิ้มเป็นสุขเต็มหน้า สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเรือนทรงไทยของผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่เจ้าพ่อบ้านเพเริ่มปรากฏเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจข้าราชการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตลอดจนนักการเมืองหลายระดับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเข้าอวยพรอย่างต่อเนื่องเจ้าของงานในชุดพระราชทานสีขาวออกต้อนรับแขกผู้มีเกียรติโดยใบหน้าที่อิ่มเอิบสดใสโดยมีนุชนาถพระคุ้มอยู่ธิดาโทนในชุดกระโปรงสีชมพูพร้อมด้วยน้ำมนต์กาดำในชุดราชนาวีสีขาวติดบ่าบอกยศนายเรือโทเคียงข้างกระนาบซ้ายขวาจนบางคราวถูกแขกที่คุ้นเคยหยอกเอินว่าเป็นเขยขวัญเป็นที่หัวเราะกันคลื้นเครง พักใหญ่หลายท่านจึงค่อยเดินทางสู่สถานที่จัดงานเลี้ยงรับขวัญณชายหาดสวนสน จ่าเลี้ยงกับจ่าทองกรซึ่งปักหลักอยู่ยังสถานที่จัดงานก็คอยวิทยุรายงานความเคลื่อนไหวเหตุการณ์และบุคคลที่เข้าไปงานต่อจากเกียรติและจ่าเริงไปที่บ้านพักให้ทราบเพื่อรายงานต่อหัวหน้าทีมทุกระยะจึงทำให้น้ำมนต์รับรู้ข่าวสารก่อนบุคคลที่เขาให้การอารักขาอย่างต่อเนื่องเดินทางจนล่วงหน้าเข้าเวลา สิบแปดนาฬิกาบรรดาแขกผู้มีเกียรติส่วนใหญ่จึงทยอยเดินทางสู่สถานที่จัดงาน จวบทุ่มตรงแต่ฟ้ามิทันมืดสนิทผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่เดินทางออกจากบ้านพักโดยรถเก๋งวอลโวพร้อมธิดาโทนและนายทหารหนุ่มนาวิกโยธินท่ามกลางรถคุ้มกันนำขบวนและตามหลังเป็นแถวยาวเหยียด บริเวณหาดสวนสนอันสงบร่มรื่นบัดนี้สว่างไสวจากดวงไฟนับร้อยโต๊ะจีนที่ตั้งเรียงเป็นแถวตามแนวยาวของหาดคลาคล่ำไปด้วยผู้คนชายหญิงจากทุกวงการ พาหนะหลากหลายสีหลายยี่ห้อถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรจัดสรรให้จอดอย่างมีระเบียบโดยเฉพาะถนนตรงปากทางเข้าสถานที่จัดงานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสารวัตรทหารเรือตั้งด่านตรวจค้นมิให้ผู้ใดนำอาวุธพกพาเข้าไปได้โดยเด็ดขาดแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามบุคคลสำคัญที่จะเข้าไปในงาน ใกล้ๆกับที่ตั้งด่านตั้งเต็นท์ไว้สองเต็นท์มีเจ้าหน้าที่คอยบริการรับฝากอาวุธนับสิบนายกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นทั้งนี้เนื่องจากแขกส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าคหบดีและบุคคลสำคัญทั้งวงการการเมืองการทหารซึ่งมักมีผู้ติดตามพกพาอาวุธปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา ภายในเต็นท์นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสารวัตรทหารเรือที่คอยให้บริการแล้วยังมีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งพร้อมนายทหารเรือยศนาวาเอกนั่งเป็นสักขีพยานให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัดพอขบวนรถเจ้าของงานเข้าเทียบเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามเชกเช่นบุคคลอื่น ผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่นุชนาถพระคุ้มอยู่และน้ำมนต์กาดำก้าวลงจากรถปราดไปยังเต็นท์กระทำคารวะยังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งและนาวาเอกประลองผลคเชนชัยชาญอย่างคุ้นเคย เรือโทน้ำมนต์กาดำหลังกระทำชิดเท้าตรงต่อท่านผู้บังคับการกรมนาวิกโยธินแล้วได้ถูกท่านเรียกเข้าไปสนทนาอย่างใกล้ชิดครู่หนึ่งจึงกลับไปที่รถซึ่งผู้ใหญ่เปลวกับนุชนาถเข้านั่งประจำที่คอยอยู่พลางก้มลงบอกไม่ดังนัก มีวิทยุรายงานบอกเสี่ยเล็กกำลังเดินทางมาแล้วผู้การท่านให้ผมอยู่จัดการเรื่องที่นี่ครับ เจ้าของร่างสันทัดซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังคู่กับสาวสวยถามเสียงห้วนๆ แล้วท่านรองวงเวทล่ะสายวิทยุรายงานว่าคงเดินทางมาไล่ๆกันครับโชคดีน้ำมนต์ครับผม รับคำพลางก้มศีรษะให้สาวสวยก้อนผลักประตูเก๋งปิดดังตึง เก๋งวอลโว่คันงามค่อยๆเคลื่อนเข้าไปจอดยังลานจอดรถชั่วคราวเหนือหาดอันระงมไปด้วยสรรพเสียงดนตรีเสียงคลื่นลมและเสียงผู้คนชายหญิงท่ามกลางแสงไฟสว่างจ้าเล่ากลางวัน และเมื่อทั้งสองพ่อลูกก้าวลงจากรถ เสียงชัยโยเรียกขานนามผู้ใหญ่เปลวก็ระเบงกระหึ่มไปทั่วดวงตานับพันพุ่งแนวไปยังชายไทยผมสั้นเกลียนในชุดพระราชทานสีขาวเป็นจุดเดียวสองมือผู้ยิ่งใหญ่แห่งชายฝั่งทะเลตะวันออกโบกไปมาสนองรับบรรดาแขกเหรื่อสลอนครู่เดียวทั้งสองพ่อลูกได้ถูกกลืนหายเข้ากลางคลื่นคนนับพันในที่สุด ดนตรีขึ้นเพลงมาร์ชราชนาวีกระหึ่มงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ เฉียดสองทุ่มเบนซ์เก๋งสีเทาอ่อนพร้อมขบวนรถติดตามอีกสามคันได้เคลื่อนไปหยุดที่ด่านตำรวจและสารวัตรทหารเรือร่างสูงกำยำในเครื่องแบบพันตำรวจโทของท่านรองสุนินจำปาเรืองพร้อมกลุ่มเจ้าหน้าที่ห้าหกนายปราดไปที่รถพลางกล่าวทักทายชายหนุ่มผิวขาวซึ่งผลักประตูเบนซ์เก๋งด้านหลังออกกระทำคารวะนายตำรวจก่อน สวัสดีครับท่านรองพันตำรวจโทสุนินจำปาเรืองกระทำวันทยาหัตถ์ตอบรับตามธรรมเนียมพร้อมกล่าวยังเป็นกันเอง ท่านผู้บัญชาการท่านอยากพบเสี่ยครับท่านรออยู่ในเต็นท์นั่นจบคำชี้มือประกอบทายาทเจ้าพ่อบ้านฉางยิ้มกว้างก่อนก้าวลงจากรถโดยมีเลี้ยงกับวิทย์สองสมุนคนสนิทลงจากรถไปตีหน้าฉงนอยู่ด้านหลังและเดินตามลูกพี่กับท่านรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองไปที่เต็นท์หลังแรก พบนายตำรวจใหญ่ในชุดสูทสีเทาเข้มซึ่งนั่งสงบคู่กับนายทหารเรือระดับผู้บังคับการ ไล่ๆกันกลุ่มมือปืนคุ้มกันที่นั่งมากับขบวนรถทั้งสามคันได้ถูกเจ้าหน้าที่กระทำการตรวจค้นและปลดอาวุธเช่นที่กระทำต่อบุคคลอื่นๆโดยมิได้มีผู้ใดใส่ใจ ที่โต๊ะกลางเต็นท์ขณะนี้เสี่ยหนุ่มได้รับคำเชื้อเชิญให้นั่งที่เก้าอี้นวมเบื้องหน้าก่อนจะมีเสียงถามอย่างสุภาพ ท่านมีอะไรให้ผมรับใช้หรอครับ ชายสูงวัยชุดสูทสีเทาเข้มกล่าวเรียบๆทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องขอตรวจค้นรถและค้นตัวบุคคลที่จะเข้าไปในงานไม่ให้พกพาอาวุธเข้าไปหากเสี่ยกับลูกน้องพกอาวุธมากรุณาลงบัญชีฝากไว้ได้แล้วพอกลับออกจากงานทางเจ้าหน้าที่จะคืนให้หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากเสี่ยเช่นทุกท่านนะครับ โปรโมเตอร์มวยชื่อดังจากชายฝั่งทะเลตะวันออกหันควับไปมองหน้าสองสมุนที่ยืนสงบนิ่งแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับมาบอกด้วยอาการไม่สบอารมณ์นัก ท่านครับผมมีศัตรูทางธุรกิจหลายด้านถ้าไม่สามารถพกพาอาวุธไว้ป้องกันตัวเองได้พวกผมจะกลับครับเสี่ยกลับไม่ได้หรอกครับผมมีหมายจากกรมตำรวจให้ควบคุมตัวเสี่ยไว้ในข้อหาสมคบจ้างวานฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายครับเฮ้ยเสี่ยเล็กอุทานพลันสารวัตรทหารเรือสี่นายพร้อมอาวุธปืนยิงเร็วผลเขาจ่อปากกระบอกปืนย่างสองสมุนโดยฉับพลันอะไรกันเนี่ย มิทันที่เสี่ยคนดังเคลื่อนไหวปรากฏว่าถูกขนาบด้วยนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกสองนายและลงมือตรวจค้นตามร่างกายพบอาวุธปืนสั้นขนาดจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอก ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งสั่งการเสียงดัง คุมตัวไปไว้ที่กองกำกับได้ เสี่ยคนดังโวยทันทีผมมีทนายนะครับผมขออนุญาตติดต่อทนายก่อนสิครับท่านใดนั้นเสียงเรียกทางวิทยุที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าท่านผู้บัญชาการรายงานด่วน สายตรวจหนึ่งรายงานด่วนครับ ชายชุดสูทคว้าวิทยุมือถือไปกรอกคำบชหนึ่งรายงานได้ ท่านรองวงเวทรู้ตัวว่าถูกพวกเราล้อมอยู่พยายามหนีออกทางหลังบ้านพักทางผมควบคุมตัวไว้ได้แล้วครับขณะนี้ขอคำสั่งเพิ่มเติมครับผม ครั้งนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งเงยหน้าประสานตาทายาทเจ้าพ่อบ้านฉางแวบเดียวแล้วก็สั่งการเสียงเข้มคุมตัวไปไว้ที่กองกำกับเลยผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับผม และแล้วแผนพิชิตตัวบุคคลสำคัญด้วยความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายนาวิกโยธินก็สำเร็จอย่างสงบรถตู้ติดแอร์สีขาวคันหนึ่งเคลื่อนเข้าไปจอดยังหน้าเต็นท์ผู้ต้องหาทั้งสามนายถูกควบคุมตัวขึ้นรถท่ามกลางกลุ่มเจ้าหน้าที่นับสิบคุ้มกันออกจากด่านตรวจในบัดดล นาวาเอกประลองพลคเชนชัยชาญลุกขึ้นยืนสัมผัสมือกับนายตำรวจใหญ่ต่างฝ่ายต่างยิ้มสดใสให้แก่กันนายทหารเรือกล่าวเสียงนุ่ม ผมหวังว่าต่อไปเมืองอุตสาหกรรมของเราคงหมดสิ้นคนนอกกฎหมายเสียที ผมก็คิดเช่นนั้น ท่านนายพลตำรวจโทสนองคำต่อมาทั้งคู่ได้ละจากกันนายทหารสารวัตรทหารเรือถูกเรียกตัวไปรับทราบคำสั่งสองสามประโยคก็เสร็จกิจเจ้าของร่างในชุดราชนาวีขาวยศเรือโทเข้าไปกระทำชิดเท้าตรงเบื้องหน้าท่าน ผู้บังคับการกรมนาวิกโยธินยิ้มชื่นแล้วบอกชัดเจน ทุกอย่างจบแล้วครับผมแต่เรื่องคุณกับลูกสาวผู้ใหญ่เปลวยังไม่จบ เรือโทหนุ่มยิ้มเพลในท่าตรงกล่าวเสียงเบากริบ เรื่องผมก็ใกล้จบเหมือนกันแหละครับขาดแต่ว่าท่านผู้การจะมีเวลาไปพบผู้ใหญ่เมื่อไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ ท่านผู้การกรมนาวิกโยธินหัวเราะล่ามือหนึ่งยกขึ้นตบแขนผู้ใต้บังคับบัญชาชะโงกหน้ากระซิบ ไม่เกินสามวันเดี๋ยวผมเข้าไปหาผู้ใหญ่เปลวเองเชิญคุณเข้าไปร่วมงานกับพ่อตาในอนาคตเถอะไป น้ำมนต์กาดำกระทำชิดเท้าตรงเข้มแข็งขอบพระคุณอย่างสูงครับผม